สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ saengduen channel แล้วนะคะ วันนี้แสงเดือนจะพาเพื่อนนะคะ มาชมบรรยากาศการรดน้ำแปลงพริกของเรานะคะ ว่าเราทำการรดน้ำยังไงใช้ระบบอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้แสงเดือนก็พามาชมบรรยากาศการรดน้ำนะคะรดน้ำต้นพริกของเรานะคะ จะใช้เป็นระบบน้ำพุ่งนะคะ ห่างกันอยู่ที่ ประมาณ สองเมตรนะคะ แต่ว่าแถวนี้เขาจะ ติดกันหน่อยนะคะ แปลงที่แสงเดือนพาชมแปลงนี้นะคะ เป็นพริกแปลงเจ็ดนะคะ มีต้นพริกทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ต้นนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง ออกผลเขียวเลยนะคะกำลังลูกดกเลยยังไม่แดงนะคะ จะทำการรดน้ำต้นพริกประมาณ แปดโมงเช้าของทุกวันนะคะ รดเวลาเดียวนะคะ คือตอนเช้านะคะ แปลงนี้ก็จะแบ่งรดเป็นสองวาล์วนะคะ วาล์วหนึ่งมีสายน้ำพุ่งอยู่ประมาณสิบเส้นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเปิด วาล์วที่สองแล้วค่ะ ต้นพริกของเราก็ปลูกห่างกันอยู่ที่ประมาณห้าสิบเซนนะคะ ระหว่างต้นแถวก็ประมาณ หนึ่งเมตรค่ะ เดี๋ยวแสงเดือนจะพาไปชมด้านนู้นนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แสงเดือนก็พาชมบรรยากาศรดน้ำต้นพริกเฉยๆนะคะ ว่าเราใช้ระบบอะไรนะคะ ยังไงแสงเดือนก็ฝากคลิปนี้นะคะไว้ให้ทุกคนชมกันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แสงเดือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบาย